กำไรเมื่อเช้าเนาะจากการที่ไปออนน่ะไปช่วยเขาทำการตลาดเนาะประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะได้มา 600 กว่าบาทนะ แบบที่ไม่ต้องทำคลิปขายไม่ต้องมานั่งทำคลิปรีวิวเนาะแต่มีระบบ AI ขายให้เนาะออนทำยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้ออนจะมาแบ่งปันให้ค่ะ ตอนนี้เนาะออนก็คือมาทำ affiliate แอปช้อปปิ้งเนาะก็คือมาช่วยเขาขยายฐานยอดโหลดเนาะโดยการนะที่ออนนะไปช่วยเขาแจกสินค้าทดลองฟรีเนาะแล้วสินค้าทดลองฟรีตัวนี้ออนไม่ได้ไปซื้อเจนมาแจกด้วยนะ อันนี้บริษัทเขาจะมีไว้อยู่ในแอปให้กับเราอยู่แล้วเนาะซึ่งตัวนี้นะเขาจะลงทุนนะผลิตขึ้นมาให้เราไปทำการตลาดโอเคไหมคะนะแล้วก็ขายแทนเราด้วยเนาะหน้าที่เราเนาะมีหน้าที่เดียวเนาะก็คือไปช่วยเขานะขยายยอดโหลดนะโดยการแจกสินค้าทดลองฟรีเนาะแล้วทีนี้พอลูกค้านะมากดเอาไปกินนะเขาเอาไปกินเขาไปใช้นะเขาชอบนะเขากลับมาซื้อกลับมาช้อปปิ้งตอนแรกนะออนก็แบบว่ากลัวทำไม่ได้มากๆเลยเนาะแต่โชคดีนะที่แบบว่านะเขามีกลุ่มสอนฟรีใช่ไหมนะนั่นแหละนะออนก็เลยแบบว่าเอาตัวเองเนี่ยนะเข้าไปเรียนรู้อยู่ในกลุ่มของเขาเนาะแล้วก็เรียนผ่านมือถือนะแล้วก็ทำจากที่บ้านได้เลยค่ะ สนใจเรียนรู้ใช่ไหมคะเนาะก็สำหรับใครนะที่แบบว่านะสนใจอยากจะเรียนรู้วิธีการทำเนาะแค่มีมือถือนะก็สามารถนะทำได้นะสามารถรับกำไรได้เนาะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจดวิธีการทำได้เลยโอเคไหมคะนะหรือคอมเมนต์สนใจนะไว้ใต้คลิปนี้นะหรือไปที่หน้าโปรไฟล์ของน้องออนก็ได้นะกดมาบรรทัดที่ 4 ก็ได้เนาะขอแค่มีสมุดกับปากกานะเพื่อนๆสามารถเข้าไปจดวิธีการทำได้เลยโอเคไหมคะนะสำหรับใครที่มีมือถือนะมีเวลาว่างนะวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ